สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การรายงานบุญครองพร Morning Report ประจำวันที่ 12 พฤศจิกายน 2564 ค่ะ สำหรับวิเคราะห์ราคาทองคำในวันนี้ นักลงทุนที่ถือสถานะ Long Position ลงซื้อขึ้นขายยังแนะนำเก็งกำไรกรอบขาขึ้นตามแนวการแกว่งตัว และควรมี Stop Loss เสมอหากราคาเคลื่อนไหวต่ำกว่าแนวรับ นักลงทุนที่ถือสถานะ Short Position แนะนำให้ปิดสถานะและบริหารพอร์ตการลงทุนให้สมดุล สำหรับแนวรับที่ 1 ในวันนี้ 1,845 เหรียญ แนวรับที่ 2 1,840 เหรียญ แนวต้านที่ 1 1,875 เหรียญ และแนวต้านที่ 2 1,900 เหรียญ ทิศทางราคาทองคำวันนี้ ราคาทองคำยังทรงตัวระดับสูงตั้งแต่ทราบข้อมูลเงินเฟ้อสหรัฐในคืนวันพุธ โดยที่เงินเฟ้อสหรัฐหรือ CPI เมื่อเทียบกับรายเดือนปรับรายเดือนขึ้น 0.9% และ Core CPI ที่ปรับขึ้น 0.6% จึงสร้างแรงกดดันต่อตลาดเรื่องเงินเฟ้อที่น่าจะอยู่ยาวมากขึ้น ด้านดาวโจนส์ยังปิดร่วงต่อเนื่อง 2 วันทำการ โดยปรับลงมาอีกกว่า 150 จุด โดยในส่วนดัชนีดอลลาร์ยังแกว่งค่าต่อเนื่องปรับขึ้นเหนือ 94 จุด มาสู่ระดับ 95.25 จุดในเช้านี้ จากการแรงเก็งกำไรของตลาดที่คาดจะเห็นเฟดขึ้นดอกเบี้ยปีหน้าได้เร็วขึ้น หรืออาจปรับขึ้นได้มากกว่า 2 ครั้ง แต่ก็ต้องติดตามเนื่องจากในภาวะดอลลาร์แข็งค่า แต่ทองคำยังปรับตัวสูงขึ้นได้ ทางด้าน SPDR เมื่อวานนี้เข้าซื้อทองคำเพิ่ม 0.5888 ตัน ขอโทษค่ะ 0.58 ตัน ปัจจุบันถือครองที่ 975.99 ตัน ขณะที่เมื่อวานนี้ไม่มีตัวเลขเศรษฐกิจสำคัญใดๆ สำหรับคืนนี้ต้องติดตามข้อมูลเศรษฐกิจสหรัฐได้แก่ JOLTS Job Opening ที่คาดว่าจะออกมาลดลงเล็กน้อย แต่ Prime ULM Consumer Sentiment คาดว่าจะออกมาดีขึ้น วิเคราะห์ราคาทองคำทางเทคนิค ราคาทองคำกลับมายืนเหนือได้ 1,850 เหรียญอย่างมั่นคงมากขึ้น และทรงตัวบริเวณ 1,850 ถึง 1,865 เหรียญ สนับสนุนภาพทิศทางทองคำเป็นขาขึ้น และวันนี้คาดว่าราคาทองคำจะมีแนวรับบริเวณ 1,845 เหรียญในระยะสั้นๆ และแนวต้าน 1,875 เหรียญ ด้าน Gold COMEX และ Gold Online Future คาดว่าจะมีกรอบ 1,845 ถึง 1,875 เหรียญ ในส่วนของราคาทองคำไทยมีแนวโน้มจะปรับลงประมาณ 100 บาทต่อบาททองคำ และกลับมาพบกับบุญครองพร Morning Report ได้ในวันจันทร์หน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ